เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็มาที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ นะซึ่ง อยู่ในแนวของเขตอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก นะซึ่งก็กินตั้งแต่อำเภอฝางอำเภอแม่อายนะตรงโครงการพระราชดำริ บ้านเล็กในป่าใหญ่บริเวณนี้เนี่ยนะซึ่งมีจุด จุด จุดมีคลื่นโทรศัพท์เฉพาะตรงนี้ตรงอื่นก็ไม่มีเลย นะหลวงพี่ก็ต้องเอาบล็อกอยู่ตรงเนี้ยนะ ด้านหลังก็คือเรือนประทับของ เอ่อ สมเด็จ พระพันปีหลวง นะซึ่งเมื่อ ท่านมาทรงงานที่ บ้านเล็กในป่าใหญ่นะเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเอ่อชาวไทยภูเขานะซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันสี่ชนเผ่าก็คือเผ่าอาข่า เผ่ามูเซอร์เผ่ากะเหรี่ยงแล้วก็เผ่าลีซอ นะเพื่อให้มีความมีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นส่งเสริมในเรื่องของการเอ่อในเรื่องของการทำเกษตรกรรม นะก็เป็นช่วงนี้ดอกพญาเสือโคร่งก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะแบบ เป็นดอกตูมๆแล้วอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย หลวงพี่อาจจะพาพวกเรามาดูอีกสักทีหนึ่ง นะเพราะว่าคงจะสวยเต็มที่นะ ตอนนี้ก็ตูมนะ คือ ก็ ก็สวยดีนะ ก็ ในวันนี้จะพูดในเรื่องของเอ่อสรุป นะในหนังสือที่ชื่อว่าตามรอยพระอรหันต์นะของท่านพุทธทาสภิกขุ นะซึ่ง ท่านพุทธทาสก็ได้นำข้อความที่เป็นพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่ได้ ประกาศพระศาสนาเผยแผ่คำสอนพระศาสนา นะ ที่สำคัญมาไว้ในเล่มนี้นะตั้งแต่ในเรื่องของการให้พุทธบริษัทนั้นเนี่ยมีความนะประพฤตินะประพฤติชอบสม่ำเสมอด้วยกายวาจาใจ นะไม่ ไม่คิดร้ายไม่ประทุษร้ายนะไม่กล่าววาจาที่ ร้ายกาจหยาบคายอะไรต่างๆนะให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมี สติสัมปชัญญะ นะเพราะว่าสติก็คือการระลึกรู้รู้อยู่กับปัจจุบันขณะ นะสัมปชัญญะก็คือการรู้ตัวนะมีจิตที่ตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสอ่อนโยนนะไม่หวั่นไหว นะ การศึกษาในหลักธรรมคำสอนนั้นพระองค์ก็ทรงเปรียบเหมือนกับมหาสมุทรซึ่งมีความ ลึกที่ ลดหลั่นกันไป นะ การศึกษาหลักธรรมก็ ธรรมวินัยก็ดีเนี่ยก็มีการศึกษาเป็นลำดับเป็นลำดับไปเหมือนกันนะให้เราได้รู้จักตัวทุกข์นะสิ่งที่ดับทุกข์อันนั้นก็คือเนื้อหาในอริยสัจสี่ นะเอ่อรู้ในเรื่องของเอ่อ ความเอ่อวิชาคือความรู้จรณะคือเครื่องมือให้ได้รับความรู้นะเอ่อ การตรัสรู้โลกุตตรธรรมนะหรือเอ่อพระนิพพานเนี่ยนะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็คือการ ดับทุกข์การรู้จักโลกนะ เอ่อ รู้จักที่สุดแห่งโลกนะ เอ่อคือรู้จักโลกจนหมดนะการที่ที่ท่านพุทธทาสได้บอกว่า ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยในเรื่องของของการ ตรัสรู้ตามความหมายของ ตามความเห็นของท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ย ท่านบอกว่าการตรัสรู้โลกุตตรธรรมหรือพระนิพพานได้แก่การดับทุกข์นั่นเองคือรู้จักโลกอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นที่สุดแห่งโลกผู้ที่รู้จักที่สุดแห่งโลก ก็หมายความว่ารู้จักโลกจบหมด นะรู้จักโลกจบหมดนะก็คือว่าการตรัสรู้โลกุตตรธรรมนะหรือพระนิพพานได้แก่การดับทุกข์นะการรู้จักโลกนะรู้จักที่สุดแห่งโลกนะหมายความว่ารู้จักโลกจนจนหมดนะ รู้สิ่งที่ควรรู้นะ รู้ความพ้นทุกข์รู้อริยสัจรู้เท่าทันสังขารนะอันนี้เป็นเรื่องของความเป็นผู้รู้นะผู้ตื่นนะผู้ตื่นก็คือการตื่นจากอวิชชาและกิเลส นะแล้วผู้เบิกบานนะผู้เบิกบานก็คือเป็นผู้ที่มีใจใจเบิกบานนี่ก็มีมีอยู่ใน ใน บันทึกของท่านพุทธทาสภิกขุว่าผู้รู้หมายถึง รู้ ความพ้นทุกข์รู้อริยสัจนะรู้เท่าทันสังขารผู้ตื่นคือตื่นอย่างอวิชชาและกิเลส นะผู้เบิกบานก็คือ ผู้ที่ อันนี้พระองค์ยก อาจารย์พุทธทาสยกยกยก ยกตัวอย่างพุทธองค์ก็คือพุทธองค์นั้นทำพระทัยให้ชื่นบาน นะทุกเมื่อนะ ทรงมีจิตใจที่อาจหาญสดชื่น นะนี่เป็นในเรื่องของหัวใจ นะหัวใจแห่งธรรมหัวใจพุทธะก็คือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ รู้รู้อะไรรู้ความจริงนะความดับทุกข์นะผู้ตื่นตื่นจากวิชาทั้งหลายมีจิตใจ ที่เบิกบาน นะนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการรู้ รู้อะไรรู้ความจริงในชีวิตนะในในบาลีเอ่อ รัฐปาลสูตรนะบาลีรัฐปาลสูตรนะหรือในในในรัฐปาลสูตรอ่ะในเอ่อรัฐปาลสูตรเนี่ยได้เป็นการมีธรรมธรรมุเทศที่ กำหนดไว้สี่ข้อนะก็คือโลกคือหมู่สัตว์ที่ถูกชรานำไปคือหมายความว่าเมื่อเรามีเกิดขึ้นมาเราก็ต้องเอ่อเป็นเด็กเป็นหนุ่ม วัยกลางคนแล้วก็แก่ นะถูกชรานำไป โลกไม่มีที่ต้านทาน สมมุติเรามีครอบครัวเนี่ย เราจะตายเนี่ย เรามีลูกภรรยาเนี่ย ลูกภรรยาเราก็ช่วยต้านทานมฤตยูไม่ได้ นะ โลกไม่มีอะไรเป็นของตน ก็คือว่าในสุดท้ายเราก็ต้องแตกสลายไป เอาอะไรไปไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา โลกพร่องอยู่เสมอ พร่องอยู่เสมอก็คือว่าตราบใดที่เราคือโลกพร่องอยู่เสมอเป็นธาตุของตัณหาเพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้จักพอเนี่ยความไม่ความไม่พอเนี่ยมันก่อให้เกิดความอยากหรือเกิดกิเลส นะนี้อยู่ในบาลีรัฐปาลสูตรที่ที่ท่านท่านพุทธทาสได้ได้ได้บันทึกไว้นะ ว่า ในบาลีรัฐปาลสูตรกล่าวถึงธรรมุเทศสี่ข้อนะของผู้มีพระภาคคือหนึ่ง โลกคือหมู่สัตว์ถูกชรานำไปสองโลกไม่มีที่ต้านทานสามโลกไม่มีอะไรเป็นของตน สี่โลกพร่องอยู่เสมอเพราะเป็นธาตุแห่งตัณหา นะเพราะว่า โลกคือหมู่สัตว์ที่ถูกชรานำไปก็อย่างที่หลวงพี่บอกอ่ะ เกิดมาเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นกลางคนแก่ คือความชราแล้วแล้วสุดท้ายก็ตายโลกไม่มีที่ต้านทาน ไม่มีใครต้านทานมฤตยูได้แม้แต่ตัวเราหรือบุตรภรรยาสามีเราต้านทานไม่ได้โลกไม่มีอะไรเป็นของ ไม่มีอะไรเป็นของตนตายแล้วก็ ก็แตกสลายหมดโลกพร่องอยู่เสมอ เพราะตราบใดที่เรายังไม่รู้จักพอเนี่ยมันก็ยังก่อให้เกิด กิเลสเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในการดำรงชีวิตนั้นเราก็ต้องจะเพิ่งพึงจะต้องมีศีลสมาธิปัญญา ศีลก็คือการขูดเกลากายวาจาใจให้สะอาด นะ ศีลคือข้อห้ามข้อปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องนะ สมาธิปัญญานะสมาธิมีจิตตั้งมั่นปัญญา นะรู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิตรู้ความจริงของชีวิต ว่าชีวิตนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชีวิตนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชีวิตนี้ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟและในสุดท้าย เมื่อเผาร่างเราก็จะเหลือแต่เพียงแค่ธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำน้ำในกายที่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ระเหยขึ้นไปสู่อากาศ ลมนะลมหายใจของเราก็ กลับไปสู่ลมธรรมชาติ นะไฟนะไฟการเผาผลาญนะระบบการเผาผลาญย่อยอาหารในร่างกาย นะ ก็หมดไปนะก็คงจะเหลือแต่เพียงธาตุดินธาตุดินแล้วอาจจะไปลอยลอยสู่ธรรมชาติ ลอยอังคารนะลอยในแม่น้ำ นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคือความเป็นเอ่อ เอ่อ ความเป็นผู้มีปัญญานะเพราะฉะนั้นต้องมีเป็นผู้ที่มีศีลมีสมาธิ มีปัญญานะศีลเป็นการขัดเกลานะในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ว่าศีลเป็นการขูดเกลากายวาจา ให้สะอาดกายวาจาที่สะอาดจะหนุนให้เกิดสมาธิ จริงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เรากายสะอาดวาจาสะอาดเนี่ย ใจสะอาดเนี่ยไม่เพ่งโทษคนอื่น นะไม่ริษยา การบำเพ็ญเพียร มันก็จะเป็นสมาธิได้ง่ายวันนี้หลวงพี่ก็โชคดี นะได้มาที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่จะมาทำสมาธิที่บนดอยเนี่ยเพราะที่นี่มีเต็นท์ของอุทยาน เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวถ้ามีคลื่นเดี๋ยวจะให้พาให้ดูนิดนึง ตอนท้ายๆเพราะว่าเสี่ยงกับการไม่มีคลื่นเพราะว่าหาคลื่นไม่ได้เลยเมื่อกี้ นะก็โชคดีได้ตรงจุดเนี้ยพอดีเลยตรงเรือนประทับเรือนประทับแรม แต่พระองค์ท่านก็ไม่ได้มา ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะนานๆแล้วเพราะว่าตอนนี้พระองค์ท่านก็พระองค์ท่านประสูติ ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็พระชนมายุตั้งเก้าสิบแล้วว่าท่านมาไม่ไหวแล้ว นะสมเด็จพระพันปีหลวงมาไม่ไหวแล้วที่เนี้ยนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านมาบ่อยเพราะว่าจะมีพวกอาคามูเซอร์กะเหรี่ยงลีซอนะสี่ชนเผ่าเนี่ยอยู่ในบริเวณเนี้ย จริงๆก็จะมีพวกอีก้อพวกมงอะไรแต่ว่าแถวนี้ยังไม่มีนะพวกไทยใหญ่อะไรพวกนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าจะมีอยู่ใน สี่พวกนี้เพราะนั้นในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาที่ศีลก็คือการขูดเกลาจิตใจนะถ้าเกิดว่ากายวาจาใจสะอาดทำสมาธิมันก็ง่าย นะมีขันติมีความอดกั้นนะ อดกั้นนะ การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ผ่องใส นะรวมถึงการไม่กล่าวร้ายการไม่ทำร้ายผู้อื่น นะ ท่านพุทธทาสท่าน สรุปนะท่านสรุปในหนังสือเล่มนี้ว่าความบริสุทธิ์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดถ้าเรามีความบริสุทธิ์นะมีความสะอาดในกายวาจาใจเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจกล้าหาญ นะสามารถที่จะเปิดเผยให้ใครดูก็ได้ นะทำให้แม้แต่ผู้ที่สำเร็จเอ่อเจโตปริยญาณเจโตปริยญาณหรือเป็นผู้ที่มีตาทิพย์เนี่ยมาสอดส่องตัวเราเนี่ยก็สามารถพิสูจน์กันได้เลย มันหากว่าเราเป็นผู้ที่มี กายวาจาใจที่สะอาดบริสุทธิ์เนี่ย เอาเลยถึงแม้ว่าคุณจะมีเจโตปริยญาณหรือมีตาทิพย์เนี่ยคุณมาพิสูจน์ในความบริสุทธิ์ของเราได้เลย อันนี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้หน้าสองร้อยเก้าสิบ ว่า ความบริสุทธิ์ทำให้มั่นใจกล้าหาญ ถึงกับอาจเปิดเผยหรือหงายให้ใครดูก็ได้ หมายความว่าถ้าให้ผู้สำเร็จเจโตปริยญาณหรือมีตาทิพย์เนี่ย มาสอดส่องตรวจค้นดูหรือพิสูจน์กันตามหลักวิชาได้เลย ว่าเรานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มี ศีลบริสุทธิ์หรือเปล่าศีลสมาธิปัญญาต่างๆนะเพราะนั้นใน ตามรอยพระอรหันต์เล่มนี้นะที่เป็นคำสอนที่ท่านพุทธทาสยก ยก พระพุทธวจนะคำสอนต่างๆของพระศาสดามาก็เป็นเรื่องของการให้ประพฤติดีงามนะด้วยกายวาจาใจนะการมีสติสัมปชัญญะการอยู่กับปัจจุบัน นะการมีจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสอ่อนโยน นะการศึกษาธรรมก็ค่อยๆ ไปไปตามลำดับเหมือนกับความลึกของมหาสมุทรที่มีการ อย่างอย่างอย่างในในในนี้ท่านท่านเปรียบเทียบไว้จริงๆนะท่านเปรียบเทียบไว้นะยกคำสอนของพระศาสดามาเปรียบเทียบไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมดามหาสมุทรนะย่อมลุ่มไปตามลำดับลึกลงไปตามลำดับซึ้งลงไปตามลำดับ นะฉันใด นะการศึกษาธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกันมีการศึกษาโดยลำดับมีการทำโดยลำดับมีการปฏิบัติโดยลำดับ นะเพราะนั้นก็ ว่ากันไปตามลำดับไปตามขั้นตอนนะการรู้จักตัวทุกข์รู้จักสิ่งที่ดับทุกข์ นะในอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสรู้นะในความจริงอันประเสริฐนี้ นะ การตรัสรู้โลกุตตรธรรมนะการรู้จักโลกการรู้จักที่สุดแห่งโลกนะต่างๆนะหรือแม้แต่ การ รู้สิ่งที่ควรรู้นะรู้ความพ้นทุกข์รู้อริยสัจรู้เท่าทันสังขารว่าสังขารมันก็ต้องเสื่อมสลายไปในที่สุด นะตื่นตื่นจากอวิชชาและกิเลส นะคือสิ่งที่ไม่รู้ทั้งหลายหรือความโลภความโกรธทั้งหลงทั้งหลายเราก็ตัดทิ้งไปมีจิตใจที่เบิกบาน นะแล้วก็ใน บาลีรัตปาลสูตรนะบาลีรัตปาลสูตรนะที่มีธรรมุเทศสี่ข้อที่พวกเราพึงจะต้องจำก็คือหนึ่ง โลกคือหมู่สัตว์ที่ถูกชรานำไปคือเราจะต้องแก่ไปในที่สุดแน่นอนไม่มีใครไม่แก่ให้ร้อยไหมยังไงฉีดโบท็อกยังไงฉีดสเต็มเซลล์ยังไงก็มันไม่พ้นความชราไปได้หนึ่งโลกคือหมู่สัตว์ที่ถูกชรานำไปสองโลกไม่มีที่ต้านทาน ต้านทานไม่ได้ยังไงก็ต้องตายสามโลกไม่มีอะไรเป็นของตนเพราะตายแล้วมันก็เอาอะไรไม่ได้สี่โลกพร่องอยู่เสมอ นะให้เรานั้นได้ฝึกขัดเกลากายวาจาใจให้สะอาดเพราะว่าถ้ากายวาจาใจสะอาดเนี่ยจะทำสมาธิได้ง่าย นะมีขันติมีความอดกลั้นนะ เอ่อมีการไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้ผ่องใสไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายไม่เพ่งโทษผู้อื่น นะเพราะนั้นถ้าหากว่าเราทำได้ตามคำสอนของพระศาสดาที่ท่านพุทธทาสได้ ยกคำสอนพระศาสดา มาไว้ในเล่มนี้ก็จะทำให้เราเกิดความบริสุทธิ์นะทั้งกายวาจาใจก็สามารถที่แม้คนที่มีตาทิพย์นะหรือสำเร็จเจโตปริยญาณเนี่ยก็มาตรวจสอบเราได้เลยเหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็คือเนื้อหาสรุปในเรื่องของตามรอยพระอรหันต์ นะของท่านพุทธทาสภิกขุนะที่ บ้านเล็กในป่าใหญ่นะซึ่ง ตอนนี้ก็ มีความ งดงามเพราะว่า ดอกพญาเสือโคร่งเริ่มเริ่มเริ่มตูมเริ่ม ผลิบานบ้างแล้วนิดหน่อยนะ ตามรอยพระอรหันต์ในเล่มนี้เป็นที่กล่าวขานเป็นหนักหนา ในวันนี้หลวงพี่ได้รีบมาที่บ้านเล็กในป่าใหญ่ที่นี่เอ่ย สถานที่แห่งนี้อยู่ตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายเชียงใหม่นั่น เป็นติดเขตกับอำเภอฝางงดงามพันเป็นดอยพระหกพระห่มปกที่ยาว นั้นอย่างมากมายบางครั้งก็เรียกว่าดอยฟ้าห่มปก ฟ้าคือ กษัตริย์ที่ปกป้อง ห่มห่อหุ้มให้อบอุ่น กายใจปอง ปกป้องของราษฎรให้พ้นภัยนะ ในหลักธรรมตามรอยพระอรหันต์ที่ท่านพุทธทาสภิกขุได้กล่าวขานในตำราเล่มนี้มานมนาน คือเรื่อง เอ่อ พระวาจาพระศาสดา ในคำสอน ที่มีความงดงามยิ่ง สอนทุกสิ่งมากมายเป็นหนักหนาให้เราประพฤติ ชอบสม่ำเสมอด้วย กายวาจาเช่นนั้นหนาอีกทั้งใจให้บริสุทธิ์นั้นหนาให้มั่นคงมีสติสัมปชัญญะ ที่มั่นมั่นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์และผ่องใส มีความอ่อนโยนในจิตใจไม่หวั่นไหวสิ่งใดเมื่อภัยมา มหาสมุทรย่อมลุ่มลุกตามลำดับการศึกษาพระธรรมวินัยเช่นนี้นั่นก็ย่อมไปตามลำดับพัน ไม่เสกสรรปั้นแต่งอย่างแน่นอนให้รู้จักตัวทุกสิ่งดับทุกข์ เป็นเครื่องมือปลอบปลุกชีวิตนั่น ให้ไปสู่ความว่างเช่นนี้พัน หรือการตรัสรู้โลกุตตรธรรมพระนิพพาน ได้แก่รู้ ถึงความดับทุกข์ รู้จักโลกรู้จักที่สุดแห่งโลกนั่น รู้ ความพ้นทุกข์รู้อริยสัจรู้เท่าทันรู้ว่าสังขารนั้น เป็นอนิจจัง เป็นผู้ตื่นตื่นจากอวิชชาและตื่นจากกิเลส โลภโกรธหลงทั้งหลายสิ้นเบิกบานในจิตใจเป็นอาจินในบาลีรัฐปาลสูตร ที่เป็นมิ่งแห่งศรัทธา ได้มี ธรรมุเทศกล่าวไว้สี่ข้อคือหนึ่งโลก คือหมู่สัตว์ถูกชรานำไปนั่นสองไม่โลกไม่มีที่ต้านทานความตายพันสามโลกนั้นไม่มีอะไรเป็นของตนเพราะเมื่อตายไปแล้วก็สูญดับเอาอะไรไปไม่ได้สิ้น สี่โลกท่องอยู่เสมอเป็นอาจินเพราะความไม่พอของมนุษย์ทั้งสิ้นตลอดมาเมื่อเกิดความไม่พอในสิ่งนั้นจึงทำให้เกิดกิเลสและตัณหาฉะนั้นเราพึงจะต้องมีศีลสมาธิและปัญญามาขูดเกลากายวาจาใจ ให้งดงามมีขันติคือความอดกลั้นไม่ทำบาปทำกุศลแม่นมั่นจิตผ่องใส ไม่เพ่งโทษไม่กล่าวร้ายในผู้ใด ให้มีความบริสุทธิ์ในจิตใจอย่างมากมาย แม้ผู้ที่มีตาทิพย์หรือสำเร็จ เจโตปริยญาณนั่นก็สามารถมาพิสูจน์ตัวเราได้โดยพลัน เมื่อครั้งที่เราได้ปฏิบัติตามคำสอนนั้นของพระศาสดา เขาสามารถตรวจ สอดส่องและตรวจค้นหรือพิสูจน์ได้เลยเป็นแม่นมั่น ว่าเรานั้นหากปฏิบัติตามคำสอนพระตถาคตพันก็ย่อมบริสุทธิ์สุขสันต์ อย่างแน่นอน วันนี้ได้มาที่บ้านเล็กในป่าใหญ่ นะที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก นะมา สรุปใน เนื้อหาตามรอยพระอรหันต์ของท่านพุทธทาสภิกขุ เล่มนี้เป็นหนังสือที่ระลึกร้อยปีนะพุทธทาสนะ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมของพระศาสดาในหนังสือตามรอยพระอรหันต์เล่มนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ สิงสถิตอยู่นะ ภูเขาป่าไม้ที่บ้านเล็กในป่าใหญ่แห่งนี้ขอได้โปรดมารับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร